จังหวัดสุพรรณนี่ทำนากันเยอะนะครับผม
ครับเยอะครับ
แล้วก็ทำนาส่วนมากจะใช้เทคโนโลยีทั้งหมด
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ไปโดนว่านปุ๋ยฉีดยา
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหแตกต่างกันมาก <laughs>
ครับ มันงั้นคนกำลังคนมันเริ่มเริ่มถดถอยลง
เหมือนกับเอาเทคเทคโนโลยีมาทดแทนเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหตอนที่เราจะเก็บเกี่ยวทุกครั้งเนี่ยเราต้องดูว่าความเหมาะสมประมาณนี้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเพื่อความเหมาะสมสุกดี
สุกดี
ต้องสุกดี
อ๋อครับผม
ถ้าสุกเนี่ยราคาข้าวมันจะดี
โอ้
ถ้าไม่ดีมันก็ราคาก็ตกต่ำไปอีก
โอ้มันมันมี มันมีระดับของมันด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้ครับผม
มีมีความชื้นอย่างเงี้ยยี่สิบความชื้นยี่สิบได้เก้าพันขึ้น
อ๋อครับโอ้
ถ้าเป็นพวกข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยแพงกว่าพวกนี้
ขอขออนุญาตถามเอาความรู้นิดนึงนะครับผมว่าแปลงเนี้ยประมาณนี้ทุกทุกปีแล้วเก็บเก็บเก็บเกี่ยวได้ประมาณกี่กิโลครับต่อแปลงตรงเนี้ย
นี่นี่ด้วยป่ะ
ครับผมปล่อยออกมาเลยปล่อยเขามาปวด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 เลยทุกคนนี่โอ้ทุกอย่างนี่คือแบบว่าสมบูรณ์แบบไปเลยทุกคนเนาะดูว่าโอ้อ่าสุดยอดเลยว่ะรถคันเบลเลอร์เลยทุกคนเนาะโอ้สวยสวยสวยนี่ทุกคน ดูนะเห็นกับตาเลยโอ้เป็นแบบนี้ทุกคนเนาะนี่ระบบระบบการทำงานเนาะทุกคนเนาะระบบการทำงานแบบนี้เลยทุกคนเอ้ยโอ้ยใหญ่โอ้ทุกคนเบิ่งนะหน้ากว้างนี่หน้าหน้ากว้างนี่กี่กี่เมตรครับเนี่ยสามเมตรโอ้โหหน้ากว้างสามเมตรถามพี่เขาบอกหน้ากว้างสามเมตรยอดนี่ฮะทุกคนเบิ่งไงขี้ขี้โคลนก็บ่ต้องย่านเลยลุยเลยเป้ายอดอะไรเนาะทุกคนเนาะนี่ประเทศไทยทุกคนเอ้ยบ่บ่ให้เพิ่นเจริญได้ได้บ่ให้ประเทศเพิ่นพัฒนาได้นะทุกคนเนาะอ่ามันยังต่างๆก็แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดมานี่คือว่าเพิ่นมีความรู้เพิ่นมีความสามารถหลายสิ่งหลายอย่างดัดแปลงขึ้นมานะบ่ได้ว่าจับจบจากโรงงานนะบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นดัดแปลงขึ้นมานะทุกคนขอบคุณนะครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณนะครับนี่เกี่ยวแล้วปุ๊บเอาไปซีเป็นข้าวสารเพิ่นบอกนะเอาซีเป็นข้าวสารแล้วก็นำไปจำหน่ายเลยโอ้นี่บาโบโซลาร์เซลล์กำลังแบบเว้าคุยกับอ่าพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณเฮาอ๋อสุดยอดฮะ
ทำนาสามปีไม่เคยหยุด
เหรอ
นี่พี่แกว่าทำนาสามปีไม่เคยหยุด
ไม่เคยหยุดเลย
ถามว่าเหนื่อยบ้างไหมไม่เหนื่อย
ทำไมเพราะเพราะอะไรถึงไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยรถเกี่ยว
อ่า
ดำก็เอารถดำ
รถดำ
หวานแล้ว
หวาน
โอ
ก่อนเตรียม้ก็ตีใช้ใช้รถไปนั้นตีดินใช่ไหมครับ
ผมจะถามพี่เขาพี่ เห็นเห็นข้าวได้เยอะขนาดนี้มีความสุขไหม
แต่ว่ามีใน
คือคือข้าวที่เห็นข้าวที่เห็นเนี่ยพี่บอกว่าเอาเข้าโรงสีเลย ขายเลย
อ๋อ ต้องขออนุญาตนะทุกคนบัตรแจ๊บบ่ได้ติดไมค์อาจจะเสียงบ่ได้ยิน <laughs> ปานใดเนาะแต่ว่าก็เว้าคุยกันนะเว้าคุยกัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
แป๊บเดียวเนาะเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแป๊บเดียว
โอ้ ถ้าเป็นบ้านบ่าวแจ๊บนี่แปลงขนาดนี้ก็ใช้เวลามาสักสามวันนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณขอบคุณครับผม ก็ เต็มรถอัญญะพี่น้องเอ้ยบาทนี่เพิ่งหันอ่า หันบ้านบ่าวแจ๊บนี่ก็ ถือว่าเล่าหนึ่งแล้วนี่ ได้สำนี่เนี่ยก็โอ้โหกุ้มหมดปีแล้วพี่น้องเอ้ยเข้ากัน เรียบร้อยแป้งนี่ก็ถือว่าโอ้สบาย เป็นแบบนี้แล้วพี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ด เห็นว่าคนเพิ่นใช้ชีวิตแบบคนแบบธรรมดานะเราเห็นธรรมดาทั่วไปเพิ่นบ่ได้อวดไผ แต่ ในความเป็นจริงแล้วพื้นหลังเพิ่นแล้วเพิ่นเป็นคนที่มีฐานะกันเกือบ ทุกคนนะ ประเทศไทยที่ว่า ผู้ใดว่าคนจนประเทศไทยกับคนจนอ่าบ้านบ่าวแจ๊บนี่สิแตกต่างกันขนาดเนาะนะ คำว่าจนของเพิ่นกับจนของเฮานี่ของเฮาจนนี่จนนี่จนแท้จนอหลีจนบ่มีหยังที่จะใช้ที่จะกินสมัยชาวนาก็บางเทื่อก็ อ่าเฮ็ดนาทั้งปีกินก็ได้ประมาณ สี่ห้า เดือน ก็ที่เหลือก็ต้องไปดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่ได้อิ่มปากอิ่มท้องนี่คือข้อแตกต่างนะที่บ่แจ๊บอ่าเว้าไปเนาะนะ ว่า ชาวนาไทยเป็นหยังจะบ่จนบางคนก็บอกจนเหมือนกันครับบางคนแต่พอบางคนบ่ฮู้เด้ว่า ว่า คำว่าจนของบ้านบ่แจ๊บน่ะมันขนาดใดนะของคนบ่ฮู้เนาะนะ จนของประเทศไทยกับจนของประเทศลาวมันจะมีความแตกต่างกันเนาะพี่น้องเอาจริงๆบ่ได้หมายความว่าประเทศลาวบ่มีคนรวยนะคนรวยก็มี แต่ว่ามันก็น้อยแล้วก็ ก็บ่ได้ถูก support หรือเกื้อกูลกับคนจนเหมือนประเทศไทยเนาะประเทศไทยมีการรองรับหลายสิ่งหลายอย่างนะมีนโยบายนู่นนั่นนี่ที่จะ วางออกมาให้กับ พี่น้องประชาชนเพิ่นให้หลุดพ้นความยากความจนนะ เอาเดินทางต่อบ่าวแจ๊บก็สิเดินทางต่อทุกคนเนาะก็ถือว่า คลิปวิดีโอที่บ่าวแจ๊บนำเสนอไปกับประมาณ สองสาม คลิปก็ถือว่าเป็นแนวทางในกันทุกคนเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่บ่าวแจ๊บเองก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับหลายๆคนที่ได้เห็นเนาะแต่หมายถึงว่าคนบ้านบ่าวแจ๊บนะถ้าพี่น้องคนใดนะเห็นจนชินตาไปแล้วเนาะทุกคนแต่ก็เชื่อว่าทุกคนก็จะจะให้กำลังใจบ่าวแจ๊บโดยการที่จะ เบิ่ง สิ่งที่บ่าวแจ๊บตื่นเต้นเนาะสิ่งที่บ่าวแจ๊บได้สัมผัสในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอศรีประจัน ทุกคนเนาะ ถ่ายวิดีโอ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ใช่ไปทำอะไรเอ่ย
ลง YouTube นะครับผมผมผมเป็นคนลาว
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือไม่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 เคยไม่เคยเห็นอ่าแบบเนี้ยที่คนลาวก็มีแต่เกี่ยวด้วยมือ
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม จังหวัดสุพรรณนี่ทำนากันเยอะนะครับผม
ครับเยอะครับ
แล้วก็ ทำนาส่วนมากจะใช้เทคโนโลยีทั้งหมด
ใช่ครับ
นั่นแหละผมเห็นแล้วแบบ ตื่นเต้น มีมีความสุข
ครับ
มีความสุขแต่เห็นแล้วก็
ใช้โดรนใช้อะไรเดี๋ยวนี้ไปโดรนว่านปุ๋ยฉีดยา
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหแตกต่างกันมาก
ครับมันงั้นคนกำลังคนมันเริ่มเริ่มถดถอยลง
ใช่ไหมครับผม
แก่
เหมือนกับเอาเทคเทคโนโลยีมาทดแทนเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ชอบมากชอบจริงๆเห็นแล้วโอ้โหชื่นใจมากที่ได้มาวันนี้
ครับ
คือ แต่ว่าสิ่งที่ที่ที่ยังเห็นอีกก็คือ อ่ามีต้นตาลต้นมะพร้าวมันมันมีความทันสมัยและความเป็นธรรมชาติที่ยังแบบ
ครับ
มันมีความกลมกลืนนะครับผม ขอบคุณนะครับผมผมขออนุญาตไปถ่ายตรงรถนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
นั่นก็เคยไปเที่ยวอีสานเที่ยวสุรินทร์เที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับโอ้
ครับ ศรีสะเกษเนี่ย
ครับผม
ครับได้ครับ
ขอบคุณนะครับผม
ได้
ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้บ่าวแจ๊บกับขออนุญาตอ่า ลงหัวแล้วอ่ะ ขอถ่ายเพิ่นก็อุ้ยเห็นว่าล่ะทุกคนพี่น้อง อ่าคนไทยเนาะ อ่าพี่น้องชาวสุพรรณเพิ่น ยอมรับเลยนะ มีความน่าฮัก มีความยิ้มแย้ม นี่แหละเอกลักษณ์ของคนไทย ทุกคน แบบนี้นะ บ่าวแจ๊บเห็นแล้วโอ้ยโอ้หลายยี่ห้อได้รถทุกคนไม่ได้เป็นยี่ห้อเดียวเลยเมื่อกี้บ่าวแจ๊บเห็นเป็นอ่า มิตซูบิชินะทุกคน อันนี้ตัวนี้โบนาซิแมนนะตัวนี้ เด้อทุกคนเด้อ ว้าวอันนี้บ่าวแจ๊บสู้ให้เบิ่งเนาะ ถือว่าไกลนะไกลไกล โอ้บ่าวแจ๊บจะเดินลุยเลยนะทุกคนนะเบิ่งเด้อนี่ บ่าวแจ๊บจะลุยกลางหน้าเลยเด้อ ถือว่าเดินลุยเลยเลยปึ๊บ นี่ เห็นบ่ทุกคน ลุยไปเลยนี่ โอ้ คิดฮอดกองฟาง โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย เป็นร่องเป็นร่องไปเนี่ยทุกคนเห็นแล้วอะไรเห็นป่ะอันนี้จะเป็นคูนขึ้นไปนี่ อันนี้เป็นร่องไปนี่ทุกคนนะบอ โอ้ว้าวพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นี่ จะบ่มีโคนเลย หน้าเพิ่นแห้งหมดเลยทุกคนตัวนี้เพิ่นเพิ่นน่าจะเอาน้ำออกก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวเนาะ โอ้ ว้าวพี่น้องโอ้เข่าคุณ ตัวนี้เข่า สำเร็จเลยได้เพิ่นเก็บไว้เทิงเลยได้ได โอ้ ทุกคนเบิ่งนะ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำเห็นบ่ทุกคนนี่ เห็นบ่ เห็นบ่เข่าเห็นบ่เต็มอยู่เทิงเลยตัวนี้นะ โอ้ทุกคน ว้าวทุกคน สวัสดีครับผมขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับผม โอ้สุดยอด คันนี้ยิ่งใหม่ใหม่เลย โอ้ดูดิ อือหือ นี่ทุกคนเพิ่นพักรถมันเต็มเลยเนาะเพิ่นรอเอารถเข้ามาแล้วนี่เอารถเอาเอารถมาเลยก็เอาเอาเข่าใส่แล้วนี่ นี่เห็นหมดทุกคน โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้โห ลุงครับไอ้ไอ้ตรงนี้คือลุงเก็บนี่ก็คือมันเป็นเศษมันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่มันมันล้มแล้วเกี่ยวไม่ติดนะครับ
โอ
มั้นก็มีบ้างทีนี้เราเสียดายไง
มี อ๋อมีก็น้อยเนาะลุงเนาะ
ก็ ครับเราทำมาแล้วเราก็นั่นแหละ
เพราะว่าแสดงว่าตอนที่เราจะเก็บเกี่ยวทุกครั้งเนี่ยเราต้องดูว่าความเหมาะสมประมาณนี้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับความเหมาะสมสุกดี
สุกดี
ต้องสุกดี
อ๋อครับผม
ถ้าสุกเนี่ยราคาค้ามันจะดี
โอ้
ถ้าไม่ดีมันก็ราคาก็ตกต่ำไปอีก
โอ้มันมันมี มันมีระดับของมันด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้ครับผม
มีมีความชื้นอย่างเงี้ยยี่สิบความชื้นยี่สิบได้เก้าพันขึ้น
อ๋อครับ
ถ้าความชื้นยี่สิบฝ่าก็ได้แปดพันฝ่าอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ตอนนี้ตอนนี้ตันตันหนึ่ง
อยู่ที่เก้าพัน
แปดพันถึงเก้าพัน
ครับเก้าพัน
โอ้ครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยเก้าพัน
มันเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวด้วยไหมหรือว่าหรือว่าข้าวอะไรก็ราคานะ
ทุกพันราคาใกล้เคียงกัน
โอ้ครับผมครับครับ โอ้
ถ้าเป็นพวกข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยแพงกว่าพวกนี้
ขอขออนุญาตถามเอาความรู้นิดนึงนะครับผมว่าแปลงเนี้ยประมาณนี้ทุกทุกปีแล้วเก็บเก็บเก็บเกี่ยวได้ประมาณกี่กิโลครับต่อแปลงตรงเนี้ย
ทุกทุกนี่นี่ด้วยป่ะ
ครับผม
สิบฝักสิบตัน
ว้าว สิบกว่าตัน
สิบไร่เนี่ยผมทำได้ประมาณสิบสองสิบสามตัน
โอ้ก็ก็แสนกว่า
ครับ
โอ้ทำนากี่ครั้งครับตรงเนี้ย
ท่านขึ้นอยู่กับสภาพน้ำสองครั้งนะทำได้ครับ
โอ้คืออย่างน้อยสองครั้งใช่ไหมครับ
ครับ
ว้าวนี่แหละครับประเทศไทยเพราะฉะนั้นการที่เป็นส่งออกเขานี่เป็นเรื่องที่บ่แปลกเลย
ครับ
และเป็นเป็นสินค้าที่แบบว่าว่าว่า อ่า ตลาดต้องการนะข้าวไทยอ่ะเพราะเป็นข้าวหอมนี่ก็อร่อย
ใช่ครับ อ่าข้าวหอมอร่อยครับ
โอ้โหสุดยอดครับผม ก็วันนี้คือได้มาสัมผัสทั้งทั้งเกษตรกรจริงๆแล้วก็เป็นพี่น้องชาวสุพรรณที่แบบรู้เลยสำเนียงใช่ไหมครับผม
ครับ
เป็นเป็นอำเภออะไรครับตรงเนี้ย
ศรีประจันครับ
ศรีประจัน ตำบล
ตำบลศรีประจัน
ศรีประจันโอ้แสดงเมื่อกี้ผม
ตำบลทางตำบลอำเภอจังหวัดสุพรรณบุรี
แสดงว่าเมื่อกี้ผมให้ข้อมูลไปผิดก็ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันเพราะว่าโซนตรงนู้นอ่ะตำบล
ใช่ มันมีวังยาง
วังยางอ๋อเมื่อกี้ผมมาผมเหมารวมเลยเมื่อกี้
อ่าวังยางวังยางมันจะมีวังยาง
อ๋อขออนุญาตด้วยนะครับผม ครับครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณเดี๋ยวผมจะเดินเดินทางต่อก็จะดูเที่ยวในจังหวัดสุพรรณนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ได้ครับอ่าครับสวัสดีครับ ครับ
ครับ ก็นี่แหละครับทุกคน พี่น้องคนไทยเพิ่น เพิ่นฮู้บ่าวแจ๊บบอกแล้วว่าบ่าวแจ๊บเป็นคนลาวเพิ่นก็อู้เว้านำเว้าจานำดีน่าฮักอีหลีน่าฮักอีหลีทุกคนเลย ยอมรับเลยเนาะนะ นี่คือประเทศไทยทุกคนเลย นี่คือความน่าฮักของพี่น้องคนไทย ที่บ่าวแจ๊บเองประทับใจทุกครั้งเนาะบ่าวแจ๊บเอาเว้าถึงเอ่ยถึงทุกคนอาจสิคิดว่าอวยไทยอวยไทยเนาะเห็นบ่ล่ะทุกคน สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะบ่าวแจ๊บจะสะท้อนให้คนได้เห็นผ่านคลิปวิดีโอบ่าวแจ๊บนั่นแหละว่า เฮาได้สัมผัสกับไผก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะที่ที่เป็น พี่น้องคนไทยเพิ่น การในสิ่งที่บ่าวแจ๊บชื่นชมพี่น้องคนไทยตลอดเนาะทุกคนเนาะเสมอมาที่บ่าวแจ๊บเว้าถึงนะ ก็ในนี่แหละสิ่งที่บ่าวแจ๊บให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละคือหลายคนเนาะที่บ่าวแจ๊บสัมผัสโดยเขาไปทักเขาไปถามเขาไปไทยเพิ่นเพิ่นแต่ด้วยมารยาทนี่เฮาต้องสวัสดีเพิ่นเนาะนะสวัสดีเพิ่นแต่เพิ่นบ่ได้เรียกร้องหยังจากเฮานะแต่พี่น้องคนไทยเพิ่นถ่ายทอดกันแน่นอนในเรื่องสวัสดีผู้ใหญ่นอบน้อมเนาะบ่าวแจ๊บก่อนจะถ่ายคลิปวิดีโอก่อนจะกดกล้องทุกครั้งบ่าวแจ๊บต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็อาจจะเอ่ยอีกครั้งหนึ่งในการขออนุญาตในการที่จะกดคลิปเนาะบางครั้งก็อาจจะบ่ได้กดก็มีเนาะเฮากดไปเลยขออนุญาตเพิ่นแล้วก็กราบ สวัสดีเพิ่นแล้วนะ ก็แบบนี้สิ่งที่บ่าวแจ๊บแบบชื่นชมเนี่ยบ่แม่นว่าบ่าวแจ๊บ เว้าขึ้นมาอ่าอุปโลกขึ้นมานะ ว่า คนไทยเพิ่นดีเพิ่นน่าฮักบ่แม่นบ่าวแจ๊บอุปโลกขึ้นมาอันนี้อยู่ต่างจังหวัดเนาะบ่นี่บ่าวแจ๊บบ่เคยมาเลยบ่เคยเห็นเลยบ่เคยสัมผัสเลยถิ่นตรงนี้เนาะแต่สุดท้ายถึงเฮามาเห็นปุ๊บเนี่ย ที่บ่ให้บ่าวแจ๊บชื่นชมนำเสนอ หลายคนที่มาติ นั่นนั่นนี่ใส่กับมีคนดีคนบ่ดีแน่นอนบ่าวแจ๊บบ่ได้ปฏิเสธหรอกนะแต่โดยเนื้อแท้โดยส่วนหลายเลย เพิ่นน่าฮักอีหลีหั้นนะเพิ่นน่าฮักและเพิ่นอบอ้อมอารีต่อ ต่อหลายๆไผก็แล้วแต่บ่ได้ว่าแต่คนลาวดอกบ่อยากคิดเข้าข้างตัวเองว่าเพิ่นฮักคนลาวแต่ว่า ทุกชาติแหละเพิ่นให้เกียรติเพิ่นให้ความเคารพเพิ่นฮักแพงมันแหละถ้ามาดีหั้นนะ ขอเพียงแต่อย่ามาเบียดเบียนเพิ่นมาทำผิดกฎหมายบ้านเพิ่นเนาะหั้นนะ ก็เป็นสิ่งที่ บ่าวแจ๊บเองก็ได้สัมผัส ก็เป็นสิ่งที่บ่าวแจ๊บเองก็ได้สัมผัสเนาะอะไรก็ได้สัมผัสด้วยตัวเองจริงๆบ่แม่นว่าสิเว้าพื้นตามผู้อื่นนะตามคนอื่นเห็นแล้วบ่าวแจ๊บไปเว้าตามบ่แม่นเด้บ่าวแจ๊บนี่เป็นคนที่สัมผัสจริงๆเลยหลายครั้งเนาะนะ คือเฮาได้มาแล้วเฮาได้เห็นแล้วเฮาก็ มีความสุขเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นบ่ต้นตาลอู้ บ่ได้กลับบ้านก็เหมือนได้กลับบ้าน คือบ้านบ่แจ๊บบ่มีต้นตาลแต่ตรงหน้าเนี่ยมีเนาะนะมันก็เป็นความสุขความดีอกดีใจของบ่แจ๊บแหละแล้วได้มาสัมผัสตอฟางแบบนี้เนาะกองฟางแบบนี้ กลิ่นกลิ่นที่หอมอบอวนเขาดังเลยนะเขาจมูกเลยนะ แล้วก็สายลมพัดผ่าน มีความสุขทุกคนเนาะมีความสุขนี่จังหวัดสุพรรณบุรีบ่าวแจ๊บได้มา อ่าต่อไปบ่าวแจ๊บจะไปบึงฉวากนะทุกคนเนาะแบบบึงฉวากที่จะไป อ่าหากินข้าวอะไรก็ไปทำคอนเทนต์กันไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไปฝากพี่น้องเนาะที่เราได้ได้มาเนาะกับบ่าวแจ๊บย้ำอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บอาจจะบ่ได้เป็นคนที่มีความรู้เนาะนะการเกษตรอย่างเรานะบ่าวแจ๊บทำคอนเทนต์ก็คือ นำเสนอ ในการเดินทางของเราเหมือนกับรวบรวมการเดินทางการใช้ชีวิตหรือการไปหันมานี่เนาะนะและก็นำภาพบรรยากาศหลายสิ่งหลายอย่างให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันบ่ได้อ่า เป็นการทำคอนเทนต์นำเสนอเรื่องความรู้หรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรแต่อย่างใดเนาะแต่ก็เป็นการชื่นชม เกษตรกรพี่น้องคนไทยที่เป็นเฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดดีเนาะเฮ็ดด้วยความรู้ความสามารถของเพิ่นเนาะและก็ หลายอย่างที่ ประเทศไทยมีเนาะบ่าวแจ๊บเอามานำเสนอทุกคนเนาะก็คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ ติดตามกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจบ่าวแจ๊บเด้อทุกคนเด้อ บ่าวแจ๊บก็ฮักทุกคนปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความโชคดีเนาะสุขสมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนาวันนี้บ่าวแจ๊บก็ลาทุกคนไปก่อน คลิปนี้วิดีโอนี้คลิปวิดีโอหน้า พบกันใหม่สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง